มันอะไรกันนี่
มาละ
ผมไม่มีเลือดอ่ะ
อยู่ในเป้ฮะใครอยู่ข้างในนั้น
เราต้อง เออ
ผมอยู่ข้างบนอ่ะ ผมอยู่ข้างบน
อ่ะสวัสดีครับ
ไหนอะผมไม่เห็นมีเลย
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนครับ
รีบเปิดเป๋าอยู่เฉยๆดิ
อ่ะ
อยู่ข้างบนครับ
ผมก็ ผมถือเอ
บนสุดเลยครับ
เค เอ็ม เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่นะครับนี่นี่ผมครับ
ไหนอะหันหลังให้ผมดิ
ผมถือ เอ เค เอ็ม ครับ
เร็วเร็วบักออกมาเร็ว
อยู่ข้างนอกคุณมาอยู่ข้างนอกเหรอ แล้วก็ไม่บอก
ตายไหม
โอ้คุณแบบ กลางละตกตึก
เอ้าใครใครขึ้นไปบนอ่ะ ใครขึ้นไปข้างบนอ่ะครู
บักเลยครับซอมบี้แห่มาแล้ว
ขึ้นทำไมเอาเลือดให้ผมก่อน
บักด่วนบักด่วน
ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ผมผม
เอ๊ะ
เอา ก็ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยโอ้โหคุณนี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เข้าใจเลย
ไม่ว่ากันว่าเดี๋ยวไปดูความจริงในคลิปดีกว่า
คุณขึ้นมาเลยบักออกมาเลย
คลิปเป็นยังไง
ขึ้นมาเลยเร็วๆเลย
คุณอะฟินมากก็บอก โอ้มาคารอฟแรงหมด อ่ะ อย่าอย่าตาม
ผมไม่รู้ว่าเป็นใครใครเป็นใครเลย อ่ะหันหลังมาเอาเป๋ามา
เฉยๆแล้วเฉยๆแล้วจะยิง
เอาทำไมหาไม่เจอวะ เดี๋ยว เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
มีปืน
แปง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 
หนีกันหนีกัน
แปง นั่นได้ยินแบบนี้ยังหาไม่ใครยิง
จะเอาลวดมาทำอะไร
เอ้ยใครยิงครับใครยิงใครยิงใครยิ
ให้เลือดยัง
ง ใครยิง
เติมกระสุนไม่ได้จ้ะคุณครู
โน
นะ
มาละ
เอ้ย ตื่นไม่ได้กำเลย
ปิดกล้องกันดีกว่านะวันนี้ยืนปิดกล้อง ไม่ได้ยืน
มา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 ปิดกล้อง
เปล่าผมไม่มี
ทำความเคารพทำความเคารพ
ปิดกล้อง
ผมไม่มีกระสุน
ปิดกล้อง
ยืนยืนคุณคุณ
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม
เฮ้ยยืนดิไอ้คุณภูเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำความเคารพทำความเคารพก่อน
สวัสดีครับ เย้ เย
เจ๊เจ๊เจ๊
้สวัสดีครับ
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
ปิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยหิว
โอ้โอ้